โลโลได้ยินไหมเอาแล้วจ้ะ สวัสดีครับ ผมมานิตโกวิลิตนะครับ วันนี้ จะปามาแอลพอ งานสตรีทอาร์ตนะครับหรืองานสามมิติชุมชนเนอะ ของ หมู่บ้านต้นแก้วตำบลเวียงยองนะครับ หน้าวัดนี่มันจะมีรูปเนี่ยครับที่เจอคนมาแอววัดต้นแก้วนะครับแล้วก็ มันจะมี ข้างนี้ก็จะเป็นQR code นะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับเพื่อจะให้คนมาเช็คอินแล้วก็สามารถสแกนเข้าไปดูใน เพจในเว็บไซต์ของวัดแล้วก็ของโครงการได้นะครับ แล้วมันจะมีรูปหน้าวัดที่งามขนาดนะครับนั่นคือ เป็นผลงานของศิลปินกลุ่มป้ายสีนะครับ เป็นรูป วิถีชีวิตชุมชนคนเจ้ายองนะครับ เป็นเรื่องของการแห่แหนแต่เข้าวัดนะครับใส่ชุดคนยองปันผ้า เอาขวดตาลดอกไม้มาตาลวัดนะครับมีหลายๆเรื่องหลายๆราวที่เราบันทึกอยู่ไว้ใน บนผนังหน้าวัดต้นแก้วแห่งนี้ที่ลืมมาได้ก็คือเป็น เทศบาลตำบลเวียงยองนะครับ แล้วก็การท่องเที่ยวและกีฬานะครับจังหวัด LAMPHUN นะครับนำโดยผอ.ไก่นะครับที่เปิ้นเอางบประมาณมาสนับสนุนโดยเฉพาะ3องค์กรเนี่ยครับที่มีส่วนร่วมกันนะครับ งานสตรีทอาร์ตที่เป็นงานกราฟิกนะครับ อยู่บนถนนทางเข้าหมู่บ้านเวียงยองต้นแก้วนี้นะครับแล้วก็จะมีสองฝั่ง กำแพงก็จะมีรูปวาดสามมิติตัวนะครับ เอา stop ก่อนนะครับเจ๊ไม่ยิ้มใส่ มาจี้ต้องลงเฮานี่ครับไปมาเป็นคนได้เตียวไก่ก็ยิ้มหมดนะครับได้แล้วเนาะ ครับ เห็นเรื่องที่อยากจะฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็คนในจังหวัด LAMPHUN ทั้งหมดเนี่ยมาแอวกันนะครับก็คือ วันที่6 ตุลานี้นะครับจะมีการจัด ถนนคนเดินนะครับ ของคนเวียงยองนะครับก็คือเราจะจัดตั้งแต่ หน้าวัดพระธาตุเราเดินลอดขัวมุงมาเนี่ยครับข้ามขัวเนาะ ลอด หลังคาขัวมุงเข้ามาก็จะมาเจองานสตรีทอาร์ตตรงนี้เราจะมีการจัดถนนคนเดินฝั่งนี้ตัวนะครับถนนเส้นนี้เราจะจัดเป็นถนนวัฒนธรรมของคนยองนะครับเราจะมาเจอ ภาพวาดสตรีทอาร์ตทั้งหมดที่เราทำในหมู่บ้านเวียงยองนี้แล้วก็จะมีถนนคนเดินพ่อค้าแม่ค้าก็จะมาขายของนะครับของที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมของคนเวียงยองตัวนะครับมาขายกันบนถนนนี้แล้วก็จะมีดนตรีนะครับมีโฟกซองเล่นนะครับมีลานกิจกรรมต่างๆก็คือการปั๊มลายคำนะครับมีการวาดรูปสีน้ำมีการต้องลายนะครับแล้วก็กิจกรรมทางศิลปะหลายๆอย่าง โดยเฉพาะ เยาวชนนะครับที่เราอยากจะให้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโครงการนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะมีการวาดรูปต่อไปจากวัดต้นแก้วไปที่วัด หัวขัวนะครับ อันนี้เป็นเฟส2ของโครงการที่ทางเทศบาลตำบลเวียงยองเปิ้นจะดำเนินการต่อไปครับผม